เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ เป็นบ้านสวนสไตล์รีสอร์ทวิวภูเขา พื้นที่2ไร่กว่านะครับพื้นที่2ไร่กว่า มีบ้าน2หลังในพื้นที่ วิวภูเขาด้านหลังสวยๆครับปลูกบนที่ลาดเชิงเขาที่เนิน วิวดีมากครับบรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติโอโซนบริสุทธิ์เลยทีเดียว ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมีมาให้เลือกซื้อกันประจำบ้านสวยๆวิวดีอย่างนี้ครับ พิกัดแปลงนี้อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับห่างตัวเมืองกาญแค่10 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้ตลาดใกล้แหล่งชุมชนครับใกล้เมือง มีบ้านเลขที่แล้วนะครับ แต่ตัวที่ดินเป็นภดส.6นะครับภดส.6สนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อนัดดูที่ดูบ้านสามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สามารถติดต่อโดยตรงได้เลย ราคา 1,190,000 บาทนะครับแปลงนี้บ้าน2หลังที่2ไร่เศษ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ